เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscribers พี่มายพี่นัทมีกิจกรรมแจกเสื้อ ชายเกิล บันนี่เดือนละหนึ่งตัว เพียงแค่ทำตามกติกาง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook พร้อมติด Hashtag Mind&Nat มาร่วมกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะ
มายแอนนัท
สวัสดีทุกคน นี่ชายเกิลมีบ้านใหม่แหละ วันนี้ชายเกิลจะพามา home tour บ้าน นี่นะ บ้านชายเกิลมีสองชั้น กว่าจะขึ้นไปบนชั้นแรกน่ะ ต้องใช้เวลาขึ้นไปสักหน่อยน่ะ เพื่ออะไรรู้ไหมทุกคนก็เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันจากตัวสัตว์ประหลาด เดี๋ยวชายเกิลน่ะ จะพาทุกคนไปดูตั้งแต่ชั้นแรกตอนขึ้นไปเลยนะ ไปดูข้างล่างกันทุกคน ปึ๊บ จึ๊บ เวลาลงก็ต้องลงทางนี้นะ ชึบ โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ บ้านชายเกิลหลังนี้น่ะ จะป้องกันสัตว์ประหลาดได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครเชื่ออย่างชายเกิลบ้างน่ะ คอมเมนต์บอกหน่อย หรือกดไลค์กดหนึ่งกันมาเลย ถ้าเชื่อว่าบ้านหลังนี้ป้องกันได้น่ะ นี่นะ ถ้าขึ้นข้างบนนี้ต้องไต่ขึ้นไปน่ะทุกคน เดี๋ยวรอว่าถ้าบันนี่มาเมื่อไหร่น่ะ จะใช้ชั้นแรกเนี่ยเป็นห้องรับรองแขก แต่ว่า วันนี้บันนี่ยังไม่มาชายเกิลก็เลยจะมารีวิวบ้านให้ทุกคนดูก่อน ส่วนชั้นที่สองชายเกิลจะทำเป็นห้องนอน นี่เลยห้องนอนเห็นวิวทิวทัศน์ดีที่สุดน่ะ เอ๊ะ ว่าแต่เหมือนแอบเห็นอะไรแวบๆเขียวๆอยู่ข้างล่างวนไปอ้วเออเออ เย้ย เห็นแล้วนี่มันไอ้เจ้า เจ้า จัมโบ้จอตัวอ้วนนี่ เฮ้ย แขกคนแรกของชายเกิลไม่ใช่บันนี่แต่ว่าเป็นเจ้าจัมโบ้จอตัวอ้วน โอ้ชายเกิลวันน่ะชายเกิล ไม่ต้องกังวลอะไรหรอก เพราะว่าบ้านชายเกิลแข็งแรง แองแองแองเออเออ อ่า ถอนคำพูดทันหรือเปล่านะ เออ เข้ามาเป็นแขกแบบว่า จริงจังเลย โอ้โอ ถอย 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 ถอยไม่ทันแล้วจ้า ยังไม่ทันได้รับรองแขกเลยก็มีแขกตัวเขียวมาทำลายบ้านซะก่อนอีก
แดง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 เอ๊ะทำไมมานอนตรงนี้เนี่ย บ้านช่องก็ มีทำไมถึงมานอนหืม
โอ้ยบันนี่ฉันน่ะก็อยากจะอยู่ในบ้านหรอกนะแต่ว่าอยู่ไม่ได้นะสิโดนไล่ที่น่ะ
อะเด อ้าวทำไมบ้านเธอเปิดอย่างนี้ล่ะ
อ่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ อยู่บนบ้านน่ะ
โอ้เสาก็แข็งแรงอยู่นะเนี่ย อ้าวนั่นมันตัวอะไรนี่
แขกที่ไม่ได้รับเชิญ
อะไรกันเนี่ย โอ
บันนี่เธอระวังนะ
้ อ้า ใช่ก็แขกเธอปะเนี่ย
เออเป็นแขกไม่ได้รับเชิญนะบันนี่
ตัวอ้วนตุ๊กเชียร์ อิชามาเช
โอ้ โอ้โอ้นี่บ้านเธอใช่ไหมน่ะ
ใช่แล้วชายเกิลถาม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 
ดูอย่างกับเป็นกองทัพอะไรเลย
ตีตีตี ตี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 ว้า
เอ้ ย เออดูไม่ค่อยจะปลอดภัยสักเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะปิดประตูใหม่เอง
เออเมื่อกี้ฉันเห็นเธอบินเลยนะโอ้ปิด
เรียบร้อย
แน่นหนา
เท่านี้เราก็
ปลอดภัยหรือเปล่า
ปลอดภัยแล้ว
แข็งแรงอยู่นะ
เด็ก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 เราสามารถวิ่งเล่นไล่จับในบ้านได้ด้วยนะชายเกิล
เพราะว่าบ้านมันใหญ่มากใช่ไหม
บ้านมันใหญ่มากเลยไอ้เด็ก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  นี่ขึ้นไปดูชั้นบนกันชับ
เธอขึ้นไปยังไงใช้วิธีกระโดดเหรอ
ใช้วิธีปีนเอา เย่
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปต้องขึ้นไปจากฝั่งนี้นะสินะ
มาสิมาสิ
โอเคมาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน ตัวน้อยของบันนี่ นี่มีชั้นสองด้วยอันนี้เป็นที่นอนบันนี่นะ
ก็ไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่นะ
ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ว่าก็อยู่ได้อยู่สบายอะนะชายเกิลแถมยังปกป้องทรัพย์สินและของมีค่าและชีวิตเราได้ด้วยนะ
โอ้อันนี้บ้านเธอคือมีรั้วรอบขอบชิดนี่นาแล้วก็เป็นบ้านน้อยอยู่ตรงกลาง
ต้อง ใช่แล้วบันนี่ไม่ต้องรีวิวอะไรมากนะชั้นบนคือชั้นนอนชั้นล่างคือห้องกินข้าวแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้ชายเกิลอุตส่าห์รีวิวบ้านชายเกิลซะอย่างดิบดีแล้วชายเกิลก็
ส่วนกำแพงรอบทิศเนี่ยก็คือไว้ป้องกันเราออกนอกบ้านไม่ให้ไปเที่ยวข้างนอกแค่นั้นแหละ
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองไม่ได้ป้องกันตัวอะไรเข้ามาในบ้านใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไอตัวอะไรที่ว่าหมายถึงตัวที่ไปพังบ้านชายเกิลเหรอ
ใช่นะสิฉันอุตส่าห์รีวิวบ้านฉันอย่างดีแต่ว่าเออยังไม่ทันได้มีคนมาอยู่เลยมันก็โดนพังซะก่อน
น่าจะเป็นตัวนั้นหรือเปล่าที่อยู่หน้าบ้านบันนี่ตอนนี้เนี่ย
อืมฉันว่า ใช่แน่นอนเลยแล้วเธอว่าบ้านเธอจะป้องกันได้ไหมน่ะ
ได้อยู่แล้วชายเกิลไม่กลัวหรอกเห็นไหมมันติดชายเกิลมันเข้าไม่ได้หรอก
เย้ยบันนี่บ้านเธอลงยันอะไรไว้หรือเปล่า
<laughs> ลงยันกันผีไว้
เย้ย
โอ้ ว่ามันพังกำแพงเหรอชายเกิล
เอ๊ะมันพังกำแพงแต่ว่ามันพังอีกด้านแต่ว่าแตกอีกด้านน่ะ
อ่ะงงมากเลยแฮะ
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นนะต้องลงไปดูสักหน่อยแล้วอย่างนี้
เอ๊ะฉันดูแล้วมัน
มันต้องเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างอะชึบ
น่าจะเข้าไม่ได้เธอระวังนะ
เออมันไปอยู่ตรงไหนละ
อยู่ด้านขวาของบ้านนะสิเอ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันพังประตูเหรอ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้แต่มันวาร์ปได้ชายเกิล
เฮ้ยระวังเออเออ
อะไรเนี่ย โอ
เย้ยเธอโดนแล้ว
้ ลุงนี้อยู่บนบ้านดีกว่าไม่น่าลงมาเช็ครูเลยนะว้ายชายเกิลทำไมมันพังบ้านฉันทิ้งหมดเลยน่ะ
เออรั้ว รั้วรั้วเธอไปหมดแล้ว
ประตูรั้วที่เป็นเหล็กไปหมดเลยนะ
โอ้แต่ฉันหวังว่ามันคงทำลายบ้านน้อยของเธอตรงกลางนี้ไม่ได้นะ
เสามันเป็นเสาเหล็กชายเกิลไม่ต้องกังวลหรอกมันไม่สามารถที่จะพังเสาเหล็กได้หรอกนะ อะเด
เออบันนี่เขาเออเธอโดนหลอกขายเหล็กหรือเปล่า
นี่มันไม้ชุบสีนี่
เย้ยโอ้แต่ว่าบันนี่มันพังฐานไม้ของบ้านนี้เธอแล้วแต่ว่ามันก็ยังเออบ้านยังอยู่ได้เอะแต่แต่แต่
อ่าชายเกิลมันไปฮัลโหลเธอหน้าบ้านแล้วน่ะ
เซฮัลโหลสักใกล้เลยนะ
ให้ตายเถอะนี่ขนาดบ้านที่มีกำแพงป้อมปราการยังเอาไม้โย่เลยนะเนี่ย
โอ้ย เราต้องทำยังไงกับมันดีเนี่ยฉันว่ามันน่าจะรังควานไม่เลิกแน่เลยนะ
ฉันก็จะไปทำอะไรไว้กับมันหรือเปล่าเนี่ยกินข้าวแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์หรือเปล่าฉันได้ข่าวว่ามันเป็นกุ๊กทำกับข้าวมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่นะสิ
ว่ามันพังทิ้งหมดเลย ไม่บ้านบันนี้
ในที่สุดชายเกิลก็มียอดไลค์จากทุกคนมาให้จ้างบ้านหลังใหม่ได้แล้ว นี่ทุกคนอยากจะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยชายเกิลน่ะสร้างไว้เตรียมไว้สร้างที่เซาไซซิตี้แหละ
นี่มันเนื้อปลาน่ากินมากเลยงับ
เออเออมีเหยื่อมากินแล้ว เย้ยตกปลาได้ตกได
อ่าติดเบ็ด ติดเบ็ด้ อาจารย์ช่วยด้วยช่วยด้วยติดเบ็ดติดเบ็ด
เออ เออเออนี่ไม่ใช่ตกปลานี่มันตกกระต่ายนี่นา
บ้านใครเนี่ย กินเนื้อให้หมดเลยโอเค รอดแล้ว
โอ้โอ้
ชายเกิลเธอตกอะไรเนี่ย
<laughs> ตกกระต่ายแหละมั้ง นี่
ให้ตายเธอนี่บ้านอะไรเธอนี่ทำแทนที่จะไปสร้างข้างแม่น้ำนะ
โอ้มันเป็นเรียกว่าอะไรนะโมเดลบ้านไว้ก่อนฉันจะเตรียมไว้สร้างที่เซา
โอ้ เกี่ยวตาบันนี่อีกแล้วนะ
ฮะ
ทำไมเธอต้องเอาของมีคมมาอยู่ใกล้ๆสถานที่ที่ไว้เดินเล่นด้วยอ้าทิมตา
เออแล้วไม่ได้ เธอไปเดินให้มันโดนจิ้มทำไมล่ะ
ก็ให้เธอรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยไง
โอ้งั้นบันนี่เธอขึ้นมาข้างบนเถอะ
ต้องปีนเสาไหนน่ะ
แล้วเสาไหนก็ได้ที่ปีนได้น่ะ
เสานี้ว่างไหมเสาหน้าฉันไม่ว่างนะ
ฮ่าสังเสาหน้าหน้าเลยละกันนะ
เออใช่ปะ
นี่บันนี่บันนี่บันนี่ฉันจะเอาบ้านหลังนี้น่ะไปสร้างที่เซาไซซิตี้ตรงริมทะเล
เย้ เข้าบ้านดีกว่าโอ้บ้านรกมากเลยชายเกิล โอ้ดีมากเลยแต่ว่าบ้านเธอรกไปหน่อยนะนี่มันบ้านชาวประมงหรือไงเนี่ย
ซ้อมเป็นชาวประมงน่ะ
ให้ตายเธอรกมากชายเกิล
โอ้ก็ซ้อมก่อน
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่แปลกจริงๆปลามันไม่ยอมกินเหยื่อ
เห็น ไหม ฉันบอกแล้วว่ามันได้บรรยากาศสุดๆ
ประเด็นคือเขาร้องเพลงกันแบบนี้หรือเปล่าน่ะ
เฮ้ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าแต่เธอเอาเพลงนี้มาจากไหนเหรอ
มันอยู่ในสายเลือดของฉันแล้วนะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เออ
แปลกใจจริงฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ นั่งตกปลาอยู่นานจนฉันนึกเบื่อ
<laughs>
ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจ จังเลยจังงูจุกรู ฉันว่าปลาไม่กินเหยื่อเพราะว่าหนึ่งคือเราอยู่บนบกกับสองคือมีเจ้า โจจัมโบ้โจแฟตอยู่ด้วยไงจอร์จแฟตน่ะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องจะมากินเหยื่อเอ๊ะ
โอ้ไชเกิล เฮ้ยมันว้าไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้มันว่ามันอยู่ใต้ถุนบ้าน
โอ้ ทำไมมันว้าบ่อยจังน่ะ
ก็มันพยายามจะเข้าถึงตัวเรายังไงล่ะ
น่ากลัวมาก น่ากลัวที่สุด
เฮ้ยวันที่ฉันว่าเราควรเข้าบ้านหรือว่าเราอยู่ตรงนี้กันดี
ตรงนี้ก็ปลอดภัยดีนะมันทำอะไรเราไม่ได้ดูสิ
อ๋อจริงด้วยดูสิมันยืนงงงวยอยู่น่ะ
ยืนงงอยู่ใต้ดงใต้ถุนน่ะ
<laughs> เออมันอาจจะตาไม่ดีก็ได้
แต่เขาวับวุบวับวุบวับวุบวับตลอดเลยนะ
ใช่ หรือบันนี่ฉันว่าเราเข้าไปอยู่ในบ้านเอ๊ะมันเอ๊ะว่าไปไหนแล้ว
นั่นน่ะสิเอ้ยวับไปไหนแล้วชายเกิลงงจังเลย
เออบันนี่เพื่อความปลอดภัยขั้นสุดฉัน ว่าเออเออเมื่อกี้มันวับขึ้นมาข้างบนหัวฉัน
โอ้โอ้ มันขี่คอเธอนะเมื่อตะกี้น่ะ
เออเพื่อความปลอดภัยขั้นสุด
ฉันว่าเพื่อความปลอดภัยเราวิ่งเข้าบ้านก่อนดีกว่าไหม
อ่ะใช่ใช่ใช่ฉันจะบอกอย่างนี้แหละ
เออ เข้าบ้านเถอะเออจะจะเข้าไม่ได้
เอา
ให้ตายแต่มันวาร์ปไปไหนแล้วเนี่ย
วิ่งเข้ามาสิ
เมื่อกี้มันวาร์ปทะลุชั้นไปเลยนะชายเกิลเธอเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ฉันเริ่มงงแล้วนะ เริ่มสับสนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้ว
เออ สอง เย้ย
แล้วทำไมฉันโดนก่อนตลอดเลยฉันไม่เข้าใจจริงเลยเนี่ย
เออฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะ
นี่ขนาดอยู่ในบ้านเธอนั่นเนี่ย
โอ้ ยบ้าน
ชายเกิลมันไปไหนแล้ว
มันมันวับอีกแล้วเอ๊ะแต่ว่ามันมันยังจัดการฉันไม่ได้หรอกเย้ย
ไปไหนแล้ว โอ้ามันเริ่มพังบ้านเธอแล้วนั่น
เออโอถอยถอยทับ เอ๊ะถอยถอยทับแล้ว เย้ย
โอ้ที่ตกเบ็ดเธอพังไปแล้วนะแล้วเธอจะหาปลายังไงเนี่ย
โอ้ไว้ค่อยเอาโมเดลนี้ไปสร้างที่เซาไซซิตี้เลยละกันที่เนี่ยแหละทิ้งมันไปก่อนเอาเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนดีกว่าฉันว่าเย้ย
โอ้ชายเกิลใต้ถุนบ้านเธอพังแล้ว
เอาหนีสิวิ่งสิวิ่งสิเออเออฉันก็ยกบ้านให้เลยเอาไปเล
มันล่อบ้านเธออย่างเดียวเลยไม่ล่อเธอด้วยเลยน่ะ
ย ฉันว่าฉันไปดีกว่าฉันหนีฉันจะไปอยู่ที่ทุ่งหญ้ากว้าง เออ เออ
ชายเกิลฉันว่าเธอต้องไปแย่งอาหารมันกินแน่เลยน่ะ
ฉันน่าจะแย่งมันแบบไม่รู้ตัว
โกรธแค้นเหลือเกิน โกรธแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่